Nissan เตรียมปิดดีลฟิซเกอร์ด้วยเงินลงทุนกว่า 14,000 ล้านบาท อาจนำไปสู่การพัฒนา Navara EV ในอนาคต แม้ว่าครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน Nissan ถือว่าเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของโลก โดยมี Leaf เป็นรุ่นเรือธง แต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่ใช่เวลาแจ้งเกิดของรถยนต์ไฟฟ้าในขณะนั้น เพราะคนส่วนใหญ่ยังไม่มั่นใจในเทคโนโลยี และโครงสร้างพื้นฐานก็ยังไม่รองรับ แถมราคาก็ยังถือว่าเอื้อมถึงได้ยาก โดยเฉพาะในเมืองไทย ที่ Nissan พยายามเข้ามาทำตลาด แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ปี Nissan และค่ายรถยนต์จากญี่ปุ่นส่วนใหญ่ ได้กลายมาเป็นผู้ตามในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าไปแล้ว ปล่อยให้ค่ายรถยนต์จีนได้แจ้งเกิดกันถ้วนหน้า แม้แต่ค่ายยุโรปและอเมริกาก็ยังถือว่านำหน้าในตลาดนี้ด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม Nissan ยังไม่ถูกตัดออกไปจากตลาดการแข่งขัน เพราะบริษัทยังมีไพ่สำคัญในมืออยู่ ก็คือเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Solid State ที่หลายฝ่ายเชื่อว่ามันคือเทคโนโลยีที่จะเข้ามาเปลี่ยนเกมการแข่งขันในตลาด EV ได้ในอนาคตอันใกล้อีกไม่กี่ปีจากนี้ แต่ Nissan ไม่สามารถรอให้ถึงวันนั้น โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยกับตลาดที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว นั่นจึงนำไปสู่การเข้าเจรจากับบริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติอเมริกาอย่าง Fisker ที่อยู่ในภาวะวิกฤตและพร้อมล้มละลายได้ทุกเมื่อ สำนักข่าวรอยเตอร์สได้รายงานว่า Nissan กำลังพิจารณาการลงทุนในบริษัท Fisker เป็นจำนวนเงินมากกว่า 400 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 14,280 ล้านบาท เพื่อให้พ้นสภาพการล้มละลาย และแก้ไขปัญหาสภาพคล่องสำหรับ 12 เดือนข้างหน้า ในขณะที่ Nissan เองก็สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีรถกระบะปิกอัพไฟฟ้าที่ Fisker กำลังพัฒนาอยู่ ซึ่งก็คือแพลตฟอร์มของ fisker alaska รถกระบะปิกอัพขนาดเล็กที่ใช้พื้นฐานของ SUV รุ่น Ocean ของบริษัท โดยคาดว่าเราอาจจะได้เห็นรถกระบะปิกอัพที่พัฒนาโดย 2 บริษัทนี้ภายในปี 2026 โดยจะมีการผลิตขึ้นที่โรงงานของ Nissan ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นโรงงานเดียวกันกับที่ผลิตรุ่น Pathfinder สำหรับตลาดพวงมาลัยขวาด้วย การทุ่มเงินจำนวนมหาศาลให้กับ line-up ของ Alaska สะท้อนถึงความสนใจในตลาดรถกระบะปิกอัพขนาดเล็กของ Nissan ที่แน่นอนว่าในช่วงแรกจะเน้นไปที่ตลาดสหรัฐอเมริกาเป็นหลัก เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีที่เรียกว่า Chicken Tax ที่สูงถึง 25% ในการนำเข้ารถกระบะปิกอัพจากต่างประเทศ ซึ่งถูกใช้มาตั้งแต่ทศวรรษ 1960 ที่เป็นการตอบโต้การตั้งกำแพงภาษีรถยนต์ของรัฐบาลฝรั่งเศสและเยอรมนีในขณะนั้น ที่ผ่านมารถยนต์รุ่นแรกของ Fisker ก็คือ Ocean รถ SUV ไฟฟ้าขนาดกลาง ซึ่งเป็นคู่แข่งของ Tesla Model Y ที่มีการผลิตขึ้นในประเทศออสเตรีย โดยบริษัทที่ชื่อ Magna Steyr ผู้ผลิตเดียวกันกับอีกหลายบริษัทชั้นนำของโลก ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz ในรุ่น G-Class Toyota ในรุ่น GR Supra และรถยนต์อีกหลายรุ่น Reuters รายงานโดยอ้างอิงจากแหล่งข่าวภายในว่า ดีลระหว่าง Nissan และ Fisker คาดว่าจะสามารถปิดลงได้ภายในเดือนมีนาคมนี้ โดยเอกสารทางด้านเงื่อนไขได้ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว และกำลังเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบทางการเงินอยู่ โดยทางเฮนริก ฟิสเกอร์ CEO ของ Fisker ได้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า บริษัทกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง เกี่ยวกับการเข้ามาลงทุนใน Fisker เพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าร่วมกันอย่างน้อย1แพลตฟอร์ม รวมถึงการลงทุนในสายการผลิตที่สหรัฐอเมริกาด้วย ในปลายปี 2022 Fisker ได้ตั้งเป้าหมายการส่งมอบรถยนต์รุ่น Ocean ให้กับลูกค้าให้ได้ถึง 42,000 คันในปี 2023 แต่พอเข้าจริง บริษัทสามารถทำการผลิตได้เพียง 10,000 คัน และจำหน่ายออกไปได้เพียง 5,000 คันเท่านั้น จากปัญหาในเรื่องคุณภาพและการผลิต ส่วนในปี 2024 นี้ Fisker ตั้งใจจะส่งมอบรถให้ได้ 20,000 ถึง 22,000 คัน เนื่องจากความต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าลดน้อยลง ทั้งในสหรัฐอเมริกาและยุโรป และบริษัทยังมีแผนในการลดจำนวนพนักงานให้ได้ถึง 15% ฟิสเกอร์ได้เปิดตัว Alaska ในปี 2023 ที่ผ่านมา โดยเคลมว่ามีระยะทางวิ่งสูงสุด 547 กิโลเมตรต่อชาร์จ ในราคาเริ่มต้นที่ 45,400 เหรียญสหรัฐ หรือราว 1,620,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ยังไม่ได้รับเงินส่วนลดจากทางรัฐบาลอเมริกา อย่างไรก็ตาม Alaska เป็นรถกระบะปิกอัพที่มีขนาดเล็กกว่ารถกระบะขนาด 1 ตัน อย่าง Isuzu D-Max Ford Ranger Toyota Hilux ที่เป็นรุ่นขายดีในเมืองไทย โดยในสหรัฐอเมริกา Alaska มีคู่แข่งโดยตรงก็คือ Ford Maverick Hyundai Santa Cruz โดย Nissan กำลังอยู่ในระหว่างการประเมินตลาดรถกระบะไฟฟ้า โดยจะเน้นไปที่รถกระบะขนาดกลางอย่าง Navara และรถกระบะขนาดเล็กในสหรัฐอเมริกาก่อน การเข้าลงทุนใน Fisker ของ Nissan เป็นเหมือนทางลัดให้กับบริษัท ในการพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับรถกระบะปิกอัพไฟฟ้า ซึ่งหากผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจ เราก็อาจจะได้เห็น Navara EV ที่ใช้แพลตฟอร์มของ Fisker ก็เป็นไปได้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ